สวัสดีค่ะดิฉันชื่อคาลินฮันจิน,นะคะก่อนที่เป็นเจอแอดมีนะคะดิฉันอยู่ที่อเมริกาเป็นปี23ปีนะคะแล้วทำงานเป็นบัญชีแล้วดิฉันหน้าที่ก็คือสัมภาษณ์ซี o แล้วก็ดูฟแน a n นซนะคะแต่มีน้องสาวที่เกาหลีที่เขาทำแอด m มีแล้วน้องเป็นผู้บริโภคมาเป็น6ปี แล้วน้องจะทําธุรกิจแล้วแล้วน้องก็เลยแนะนําให้ดิฉันทําลองศึกษาดูเกี่ยวกับแอดเทมี่ดิชันคิดว่าดิชันเป็นห่วงเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดก็เลยน,น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีดิชันก็เลยเป็นห่วงก็เลยเข้าไปดูไฟแนนซ์คือการเงินของแอดเทมี่แล้วพอดิชันเข้าไปดูเนี่ยมันยอดเยี่ยมจริงๆคือแอดเทมี่ เนี่ยการเงินมันเข้มแข็งมากการขายยอดขายมันก็ดีแล้วสถิติในการขายมันก็ดีมากๆแต่สิ่งที่ประทับใจมากสุดก็คือการจัดการของผู้บริหารนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะไล่คนออกหรอว่า,าพยายามลดค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อที่ทจะประหยัดนะคะในช่วงวิกฤตแต่ว่า a t o m i เนี่ยไม่เคยทำแบบนั้นนะคะไม่เคยเได้เปรียบจากจากพวกพาร์ทเนอร์หรือพนักง,งานนะคะแทนที่จะประหยัดนะคะก็ยิ่งจะ เอาให้พนักงานเอาให้พาร์ทเนอร์มากกว่าเดิมนะคะก็เลยอันนี้มันเป็นไปได้หรอดิฉันก็เลยเข้าไปดูแล้วพอดิฉันเข้าไปดูว่าทำไมเนี่ยดิฉันก็เลยเห็นวิชั่นของบริษัทแล้วพอน้องมาชวนว่าทำด้วยกันไหมดิฉันตอบเลยว่าทำถึงแม้ดิฉันก็ ปล่อยดิฉันต้องยกเลิกทิ้งทิ้งหน้าที่ของดิฉันที่ยังประสบการณ์เสร็จอยู่ดิฉันกับสามีของฉันดิฉันขายรถดิฉันขายบ้านดิฉันลาออกแล้วก็เดินทางมามาอยู่ประเทศเกาหลีเลยค่ะแล้วดิฉันเข้าร่วมทุก s u c เซสอ a คา d ดมีทั้งหมด แล้ววันนี้พอหลังจากห้าปีห้าเดือนดิฉันยืนอยู่ตรงนี้เป็น New Sales Master ได้แล้วค่ะหลายคนถามดิฉันนะคะทำไมทำไมลาออกล่ะเป็นเงินเดือนที่ดีมากเลยทำไมมาอยู่เกาหลีหไมไม่อยู่เกาหลี แต่ว่าถึงแม้ฉันสามารถทำแอตตมีที่อเมริกาดิฉันอยากจะแต่ว่าดิฉันอยากจะอยู่กับแอตตมี่เฮดควเตอร์ดิฉันอยากเรียนรู้ใกล้ๆนะคะแล้วดิฉันอยากจะเข้าอยู่มาอยู่ในระบบแอตตมีให้ใกล้สุดดิฉันก็เลยเข้ามาแล้วทิ้งทุกอย่างในอดีตแล้วดิฉันไม่ ดูฉันขอบคุณสปอนเซอร์และพาร์ทเนอร์ทุกคนที่ช่วยดิฉันมาถึงวันนี้ได้นะคะขอบคุณมากแล้วดิฉันไม่เสียใจที่ทิ้งทุกอย่างแล้วก็มาอยู่อยู่วันนี้ดิฉันขอบคุณสามีไมค์ที่สปอร์ตดิฉันมาถึงวันนี้แล้วก็มาอยู่ด้วยกันกับดิฉันถ้าไม่มีไม่มีเธอนะไม้ ไมค์ Mike, นะฉันก็ไม่อยู่ตรงนี้นะขอบคุณมากนะไมค์ครอบครัวทุกท่านโซเซนเตอร์ที่กรุงโซปีนี้ดิฉันจะเป็นไดมอนมมมาสเตอร์และดิฉันจะจืนอยู่บนเวทีอีกครั้งนะคะขอบคุณมากค่ะ